ตำรวจกองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด สกัดจับรถขนยาบ้าล้านเม็ดที่จังหวัดสุพรรณบุรี เวลา สิบสี่นาฬิกา วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดกองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สภ.ด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี สกัดจับรถตู้ขนยาบ้ากลางถนนสาย สามสามสาม บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันในตลาดด่านช้าง อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีโดยควบคุมตัวคนขับรถตู้และพวกได้ทั้งหมดรวม สี่ คน ประกอบด้วย นายแรนัน ละใบแด อายุ สี่สิบสาม ปี เจ้าของรถตู้และผู้ขับขี่ นายสาโรจน์ เหมพิทักษ์ อายุ สามสิบห้า ปี นายบุคเคอรี่ เจ๊เหมียน อายุ สามสิบเก้า ปี นายมานพ หมันและ อายุ สามสิบแปด ปี ผู้ต้องหาทั้ง สี่ คนเป็นชาวจังหวัดสตูล จากนั้นได้นำรถตู้มาที่ สภ.ด่านช้าง เพื่อตรวจค้นอย่างละเอียดพบของกลางเป็นยาบ้าซุกใต้หลังคารถจำนวน หนึ่งล้านสี่หมื่น เม็ด สืบเนื่องจากพันตำรวจเอกวัสสา วัสสานนท์ รองผู้กำกับการสกัดกั้นและลำเลียงยาเสพติด พันตำรวจเอกไพฑูรย์งามราบ ผู้กำกับการหนึ่ง กองบังคับการสกัดกั้นและลำเลียงยาเสพติด นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดกองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด ติดตามแก๊งขนยาบ้าข้ามภาครายนี้มาอย่างต่อเนื่องโดยครั้งนี้ได้ติดตามมาถึงอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี แต่ปรากฏว่ารถตู้แก๊งขนยาบ้าได้คลาดกับชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ กองบังคับการปราบปรามสกัดกั้นและลำเลียงยาเสพติดที่ติดตามมาช่วงอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี ทางด้านพันตำรวจเอกวัสสา วัสสานนท์ รองผู้บัญชาการกองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด พันตำรวจเอกไพฑูรย์ งามลาภ ผู้กำกับหนึ่ง กองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติด จึงได้ประสานกับพันตำรวจเอกทัศเทพ เลิศรัตน์มีพันธ์ ผู้กำกับการสภ.ด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี และประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงด่านช้าง ว่าจะมีแก๊งขนยาบ้าจากภาคเหนือ หลบหนีจากผ่านพื้นที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มุ่งหน้าสู่ภาคใต้ ใช้เส้นทาง สามสามสาม บ้านไร่ด่านช้าง ให้นำกำลังออกสกัดตามเส้นทางที่คาดว่าแก๊งขนยาบ้าชุดนี้จะหลบหนี กระทั่งพบรถตู้ต้องสงสัยสีขาวหมายเลขทะเบียน หนึ่ง นหนูจอจาน เก้าศูนย์หกสอง กรุงเทพ ลักษณะตรงตามที่กำลังตำรวจชุดกองบังคับการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดแจ้งเอาไว้ ผ่านมาทางเส้นทาง สามสามสาม บ้านไร่ด่านช้าง หน้าจุดตรวจทางหลวงด่านช้าง เจ้าหน้าที่จึงเรียกเพื่อตรวจสอบ แต่รถตู้กลับเร่งเครื่องหนีมุ่งหน้าอำเภอด่านช้าง เจ้าหน้าที่จึงได้ขับรถไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด พร้อมวิทยุให้กำลังตามจุดตามเส้นทางออกมาช่วยสกัดจับ กระทั่งมาถึงช่วงบริเวณหน้าปั๊มน้ำมันปตท.อำเภอด่านช้าง ก่อนถึงสี่แยกหน้าหอนาฬิกา อำเภอด่านช้าง เจ้าหน้าที่จึงเปิดสัญญาณไฟแดงเพื่อให้รถสะสม คนขับรถตู้พยายามขับรถเบี่ยงรถออก เพื่อลบหลบหนี แต่เจ้าหน้าที่สามารถปิดทางสกัดกั้นเอาไว้ได้ทั้งหมด และระดมเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือจู่โจมเข้าสกัดจับกุมผู้ต้องหาในรถตู้ไว้ได้ สี่ คน จากนั้นจึงนำรถตู้พร้อมผู้ต้องหา สี่ คนมาที่ สภ.ด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อสอบสวนขยายผล โดยมีพันตำรวจเอกกฤษ จันทร์สว่าง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี เดินทางมาร่วมตรวจสอบและสืบสวน เบื้องต้นจากการสอบสวนนายแรนัน ละใบแด ผู้ต้องหาคนขับรถตู้ ให้การรับสารภาพว่าร่วมกับเพื่อน สี่ คน รับจ้างขนยาบ้าจากอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย กำลังจะขนไปส่งปลายทางที่จังหวัดสตูล ได้ค่าจ้างขนยาบ้าคนละ ห้าหมื่น บาท ต่อครั้ง ซึ่งทำครั้งนี้ครั้งแรก แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อกับคำให้การของผู้ต้องหา เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดกองบังคับการการสกัดกั้นลำเลียงยาเสพติดได้เฝ้าติดตามพฤติกรรมของแก๊งขนยาบ้ารายนี้มานานแล้ว จนกระทั่งครั้งนี้สามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ และพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งล้านเม็ด ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการควบคุมตัวไปสอบสวนเพื่อขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ภัทรพล สมรักษ์ รายงาน
อ่ะได้ยินไหม